มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว รถ BTS 2 ลำเรียงกันท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่มุมสูงท่านผู้ชมอยู่ห้าง สยามสเปซ อยู่ชั้น 10ท่านผู้ชมถ่ายลงมา สวยงามท่านผู้ชมเลย ตรงแยกพอดีท่านผู้ชม สวยงามมาก ส่วนด้านล่างนะท่านผู้ชมก็จะเป็นสกายวอล์กแยกปทุมวัน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้าง MPK ท่านผู้ชม นี่ สวยงามมากท่านผู้ชมมุมสูง ชมมุมสูงกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมสวยงามมากท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะท่านผู้ชม เต็มท่านผู้ชม เอาสองฝั่งเลย นี่ด้านในนะก็จะมีเซเว่นนะท่านผู้ชมอันนี้ชั้น 9มีเซเว่นอยู่ด้านบนท่านผู้ชมนะ เซเว่น ส่วนด้านนี้นะท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะ เป็นด้านที่มุ่งหน้าไปทาง ศาลาแดง ทั้งสองฝั่งท่านผู้ชม มุมสูง ตึก กรุงเทพมหานครท่านผู้ชมเลย สวยงามมาก บนถนนหนทาง ส่วนตรงนั้นนั้นท่านผู้ชมตึกตัวนั้นก็จะเป็น ห้าง MPK ใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชมทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ ตึกสูงลับฟ้าท่านผู้ชมเลย สวยงาม ไปท่านผู้ชมลงไปด้านล่าง นี่อันนี้คือชั้น 8 ท่านผู้ชม สวยงามมาก บ่าวทองอยู่ชั้น 8 ถ่ายลงไปท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ โอ้โห ท่านผู้ชม สุดว้าวเลยท่านผู้ชม อยู่ด้านนอกฝนตกนะท่านผู้ชม อยู่ด้านในแบบบ่รู้สึกหยังเลยท่านผู้ชม กด อันนั้นอยู่ด้านล่างนะ กด โอ้ อยู่ด้านล่างท่านผู้ชม โอ้โห ความสูงท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมไป ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่ชั้น 6 ท่านผู้ชม อันนี้ชั้น 5 ท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามจริงๆ ท่านผู้ชมเลย ไปท่านผู้ชม เดินทางต่อ โอ้โห หรูหราอลังการขนาด อยู่ด้านในก็จะเป็นลิฟต์ท่านผู้ชม ชั้น 4 หรือว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ท่านผู้ชม เป็นหัวดับเพลิงท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ สวยงามมาก คุณนะ โอ้โห ท่านผู้ชม ไป อยู่ชั้น 4 ชั้น 3 ก็สิเป็นโซนอาหารท่านผู้ชม โซนอาหาร เป็นร้านอาหารท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย สุดอลังการ หรูหราขนาดเลยท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างนั่นก็จะเป็นชั้น 2 ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห นี่อยู่ชั้นล่างก็สิมีเซเว่นคือกันนะท่านผู้ชม โอ้โห อยู่ชั้น 10 ก็มีเซเว่นคือกันท่านผู้ชม อยู่ในห้าง อยู่ในตึกยังมีเซเว่นท่านผู้ชม โอ้โห นักท่องเที่ยวเต็มเลยท่านผู้ชม ไปด้าน บ่าวทองก็สิเดินออกไปด้านนอก เบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านนอกท่านผู้ชม โอ้โห นี่ออกมาด้านนอกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ด้านนอกฝนตกท่านผู้ชมเอ้ย ฝนตก โธ่ พุ้น เบิ่งด้านพุ้นท่านผู้ชม โอ้โธ่ นั่นน่ะ นักท่องเที่ยวหลายแฮงท่านผู้ชม โอ้ อันนั้นคือหน้าห้าง MBK นะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวหลายแฮงท่านผู้ชมเอ้ย เต็มหน้าห้างเลย เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชม บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ